สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวระยอง ตัวไม่ได้ไปแต่ใจอยู่ตรงนั้นนะ โอ้โห ได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้อีกพี่เมื่อกี้นั่งฟังพี่เต้นพูดอยู่อีกสี่วันจะครบแปดเดือน คุณหมอบอกว่า คุณหมอบอกว่ากลัวจะคลอดเร็วเหมือนคนแรก เลยไม่ให้เดินทางไกลค่ะ แต่ขอส่งใจไปให้พี่น้องชาวระยอง และผู้สมัครทั้งห้าเขตนะคะ วันนี้ฝากใจส่งไปบอกพี่น้องชาวระยองว่า ถ้าคลอดแล้วขอพาครอบครัวไปเที่ยวระยองได้ไหมคะ อย่าลืมมาหากันนะ พรรคเพื่อไทยตั้งใจจริงนะคะ ที่จะให้พี่น้อง มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราพร้อมแล้วค่ะ ขอพี่น้องเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ได้ไหมคะ ขอแลนด์สไลด์ที่ระยองให้กันได้ไหมคะ แล้วเราจะได้พบกันอีกแน่นอนค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งครับ ผมยืนอยู่บนเวทีร่วมกับคณะของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ผมมาปราศัยระยองหลายครั้งไม่เคยมีครั้งไหนคนมากมายล้นหลามเท่าครั้งนี้เลยครับ
โอ้โห กำลังใจแน่นๆ <laughs> กำลังใจดีมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณประชาชน แล้วก็ขอบคุณพรรคเพื่อไทยทุกคนค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งครับ แล้วทุกคนที่มาเนี่ยเขาบอกว่าอยากมาเจอแพทองธารแพทองธารไม่ได้มาวันนี้ไม่เป็นไรแต่ไม่อยากเจอประยุทธ์อีกต่อไปทำไงดีครับ
ค่ะ <laughs> งั้นต้องเลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ค่ะ
เอาละครับเผื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะได้พักผ่อนนะครับมีอะไรจะเพิ่มเติมในช่วงท้ายนี้กับพี่น้องชาวระยองไหมครับ
ค่ะ ก็รอวันไปเที่ยวระยองด้วยตัวเองและครอบครัวค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ใกล้เลือกตั้งแล้ว ขอเพื่อไทยทั้งสองบัตรไปเลยค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้องระยองใครตัดสินใจเด็ดขาดจะเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ขอเสียงหน่อย เสียงอีกหน่อย
ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ
ครับคุณอุ๊งอิ๊งครับตอนนี้เสียงดังไม่ได้มีใครได้ยินเสียงทั้งมวลชนเสียงคุณอุ๊งอิ๊งแล้วครับตอนนี้ครับ
<laughs> สู้ๆค่ะพรรคเพื่อไทย ส่งใจไปค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับแพทองธารชินวัตรครับขอบคุณครับ พี่น้องที่เคารพครับ ณัฐวุฒินี่ก็ไม่ธรรมดา โทรศัพท์นี่สามารถโทรหาว่าที่นายกได้เหมือนกันครับ พี่เศรษฐาพี่มีเบอร์โทรไหมครับผมจะบันทึกไว้ก่อน พี่น้อง แต่ผมจะโทรหาว่าที่นายกจากการเลือกตั้งเท่านั้นแหละครับ ไอ้ประเภทว่ายึดอำนาจเข้ามาแล้วเขียน